สวัสดีค่ะ พี่ๆที่สนใจสมัครสมาชิก 724 Affiliate สามารถทำได้ง่ายๆตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ลิงก์สมัครสมาชิก Affiliate ดูได้จากแคปชั่นนี้เลย 1. ต้องเป็นสมาชิกศรีกรุง มีบัตรนายหน้าที่สำคัญบัตรนายหน้าต้องยังไม่หมดอายุด้วยนะคะ 2. ค่าสมาชิกรายปีปีละ 990 บาท เพื่อเปิดสิทธิ์ Affiliate สามารถเลือกวิธีการชำระได้ 2 ช่องทางก็คือชำระด้วยวิธีผ่านบัตรเครดิต หรือชำระด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชีธนาคาร เลือกเลขที่บัญชีตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นวิธีการชำระเข้าบัญชีธนาคาร ต้องใช้ระยะเวลาอนุมัติประมาณ 3 วันทำการ แนะนำเป็นวิธีการชำระผ่านบัตรเครดิตจะดีกว่านะคะ เพราะว่าสามารถอนุมัติได้เลยทันที เพียงเท่านี้พี่ๆนายหน้าทุกท่านก็สามารถเปิดสิทธิ์ Affiliate ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ควรศึกษาคลิปการใช้งาน Affiliate ให้ถูกต้อง เพราะถ้าทำผิดพลาดจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ 724 Training ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ